ปิดลงมาอย่างนี้นะคะ เราก็ต้องเสิร์ฟ coffee ให้กับโชเฟอร์นะ นี่ถอดออกมาอย่างนี้ อันนี้จะเป็นส่วนของห้องครัวข้างนอกนะคะ พวกอาก็จะเก็บตรงนี้เนาะ วันนี้มาตามคำขอเลย เขาจะบอกว่าก่อนที่จะพับรถ เขาทำยังไงข้างใน วันนี้จะให้ดูนะคะ ตามขั้นตอนเลยเนาะว่าพวกไอเก็บยังไงเมื่อมีรถพับอย่างนี้เนาะ หลายคนก็อยากรู้นะว่า ตู้ตู้ใหญ่ปานนี่ห้องน้ำแบบนี้เขาจะพับกันยังไงเนาะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ เครื่องกาแฟไปไว้ในซิงค์ วันนี้ป้าเพิ่นฮ้อนเด้อจ้าขออนุญาตถอดเสื้อนะคะ อาจจะดูไม่สุภาพเด้อไอขอโทษหลายๆนะคะ โซนนี้ฮ้อนจ้ะ ใส่อย่างนี้ อ่า ประตูของห้องน้ำนี่แหละ คนงงแฮงว่ามันเสียลงมาจากไหน พับเครื่องเลยบอเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ตู้เนี้ยเป็นอย่างนี้ จะเอาไว้แบบไหนเนาะ เก็บผ้าม่านค่ะ ล็อก Now ใส่ทุกอย่างลงไปในซิงค์อ่ะ จะเป็นการถอดประตูห้องน้ำนะคะ นี่ถอดออกมาอย่างนี้ ก็มาไว้ใน ที่นอน สิ่งที่ดีของรถพับคือหนึ่งเคยบอกนะจ๊ะ ขับง่าย เวลาลมแห้งก็ไม่สาย สองประหยัดน้ำมันเพราะว่าลากไม่หนัก สามมองกระจกหลังได้ง่ายนะคะ มีข้อดีค่อนข้างที่จะเยอะ แต่ข้อเสียล่ะ ข้อเสียคือตอนที่พับเข้าพับออก แล้วก็ตอนฝนตกนะคะทุกคน เออ ก็ประมาณนี้เนาะ
On this one, I take it here.
ก็เอาผ้าม่านตัวนี้ออกมา เก็บไว้ตรงนี้ พยายามต้องจำนะคะว่าเอาอะไรตรง เอาไว้ตรงไหนบ้าง ดึงอันนี้ออกมาจ้ะ ปิดลงมาอย่างนี้นะคะ ให้มัน ได้ระดับ
Finish, you don't need anything.
วิ เนี่ย ปิดลงมาอย่างนี้
Voilà.
ว่าละ ฝั่งนี้ ยกซิงค์ลงมา ทุกพื้นที่คือต้องใช้งานนะคะ อุ๊บ แล้วก็อันนี้ เข้าไปอย่างนี้ เบียบในห้องน้ำ ห้องน้ำก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เวลาถอดออกมา มันก็จะเป็นสี่เหลี่ยมน้อยๆ เป็นบ้านหลังเล็กๆ อึ๊บ อึ๊บล่ะ อันนี้สำคัญนะคะ เห็ด อันนี้ก็มันก็จะมีเลเวลของมันเนาะ เขาก็พับลงมาได้เลยนะคะ เนี่ย พับลงระดับนี้เลยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนจากเมื่อนี้ไอซีพาพี่น้องย้ายแคมป์ไปอีกแคมป์หนึ่งนะคะ เพื่อที่จะมุ่งหน้าไปนอร์เวย์นะคะ ปีนี้จะไปเที่ยวนอร์เวย์นะ เพราะว่าไม่เคยไปนอร์เวย์เลย ก็เลยคิดว่าจะไปนอร์เวย์ประมาณ สี่ห้า วันนะคะ แต่ว่าคือไม่สามารถไปนอร์เวย์ได้เลยค่อนข้างที่จะไกลนะ ก็คือจะไปหยุดอีกแคมป์หนึ่งจากนี่ไปแคมป์นั้นก็ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลนะคะ ตอนนี้ก็เก็บข้าวของข้างในเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ เหลือแต่ข้างนอกก็พร้อมที่จะ พับ แล้วก็เดินทางนะคะ แต่ตอนนี้ถ้าเจ้าของแคมป์เพื่อที่จะจ่ายตังค์นะคะ อืมนะคะ เพราะว่าโทรบอกเพื่อนว่าฉันจะไปแล้วนะ จะไปกันกี่โมงก็บอกว่าภายในหนึ่งชั่วโมง เพื่อนบอกโอเคเดี๋ยวฉันจะเข้ามาตอนนี้หนึ่งชั่วโมง แล้วเพื่อนก็ ยังบอกเข้ามาอยู่สงสัยเพื่อนสิยากเวียกเนาะ พอดีแหละพวกไอ้ก็จะพวกไอ้ก็จะพับรถรอแล้วก็จะไปจ่ายตังค์แล้วก็พร้อมที่จะเดินทางไปกับพี่น้องเลยนะคะ ทุกคนจ้า ไม่อยากหมดขนาดนี้เสร็จแล้วค่ะ พวกอันนี้ก็จะเก็บเข้าข้างในแล้วก็เสร็จนะคะทุกคน มาแล้ว Hi มาเรีย เจ้าของ มาจ่ายค่า How are you? Hey.
Bye bye ลูสวีกานะคะทุกคนเดี๋ยวไอ้ก็จะกลับมา ประมาณอีก หนึ่งอาทิตย์ อันนั้นเป็นรถของพี่ปุ๋ย เพิ่นมาจากเดนมาร์ก เราก็ต้องเสิร์ฟ coffee ให้กับโชเฟอร์นะ เดี๋ยวเพิ่นสิบ่พาไปฮอดจุดหมายปลายทาง เดินทางร้อยตอนนี้ก็เหลืออยู่ร้อยสามสิบหกกิโลนะคะ ก็หนึ่งชั่วโมงห้าสิบถ้าจอดก็ประมาณสองสามชั่วโมง เพราะว่าต้องจอดกินข้าวด้วยนะทุกคน แคมป์นี้พวกไอายบ่เคยไปเลยจ้ะเป็นครั้งแรกนะคะ ประสบการณ์ครั้งแรก แล้วก็ถ้าสมมติว่า มีมีเฮ็ดก็อาจจะอยู่ประมาณ สองสามมื้อแล้วก็จะไปนอร์เวย์นะ พวกไอมารอบนี้แลกเงินโครนมานะคะ เพราะว่าใช้บัตรเครดิตของยูโร ค่อนข้างที่จะ บ่อยากใช้เนาะเพราะว่าด้วยความเงินเงินยูโรมันลงอะนะเราก็เลยบ่อยากขาดทุนหลายก็เลยแลกเป็นเงินโครนมานะคะมาใช้อยู่ประเทศ สวีเดนนะคะทุกคนจ้ะ กินข้าวก่อนนะคะ ปะ ไปกินข้าวอยู่ร้านอาหารนะคะ วันนี้ไป มันมีเมนูเป็น ภาษาสวีเดนหมดเลยนะคะ ก็อาจเป็นแค่มาการิต้าแล้วก็สั่งเป็นพิซซ่านะเอ็นทัว
No, it's a pork cutlet uh, and French fries.
โอเค
Jag trodde att det lät så. Ah. Ah. Ja, det blir kanske. Nej, nej, men för vi åker ju sen. När jag, jag sover över det idag, men sen åker vi till Hammarö imorgon. Fönster, fönsterrengöring. Ja, det är
ปลานะคะ อันนี้ของ เค พี พี
Ja, det är.
เป็น
Men
มาการิ ต้าถาด
Sverige är faktiskt inte så unik.
เล็กเลยนี่ คือถาดน้อยเลยนี่
Hälso- sjuk.
มาค่ะทุกคนมากินข้าวกับพวกอายนะคะ
Ja. Mm. Mm.
มาการิต้าเป็นพิซซ่าอย่างเดียวที่ไอมา อืม
Överbelastning, det blir det är ju men, men det tycker jag. Det tycker jag är trevliga. Så alltså riktigt. Han från Syrien, ja, jag kom hit för, för, för trettio, fyrtio, fyrtio år sedan. Om du vill ha egen bil och allt det där. Då måste du faktiskt liksom, ja. På hur? Ja. Ja.
Precis, då kunde man ju byta.
De, så, de är inget att sova över där då.
Jag fattar inte hur, hur kunde det vara så in i helvete mycket bilar där?
Ja. Sen har ju någon från Anders Hjärtlag också skickat hem. Han bor inte i Fredriksberg. Men han har bott i Ja, nej, han var
Skönare att åka så här i bebyggelsen.
Men han var väl alltid, han har väl också nu varit
Än att åka ännu högre upp. Då får man tajma in det.
han mådde inte bra. Så men
Mm.
säger han.
คนตอนนี้ก็อิ่มกันแล้วนะคะ พร้อมที่จะเดินทางไป อีกประมาณหนึ่งร้อยกิโลก็สองชั่วโมง ไม่ถึงหรอกหนึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงก็ฮอดนะคะ กับข้าวก็พอกินได้เนาะ ยังว่าแล้วมันไม่ได้คือปลาแดกบ้านเฮาเลยยายเอ้ยจำเป๊ะเป๊ะจะแซ่บพ่อใหญ่บอกว่าขอโทษนะ อาหารเที่ยงเธอไม่อร่อยเลย เพราะว่าถ้าสมมติว่ากินมาการิต้าเนี่ยจะเป็นคนที่กินมาการิต้าที่แบบว่าอันเป็นคนที่มักกินพิซซ่าแห้งๆอ่ะเออแต่อันนี้เพิ่นเฮ็ดแบบว่า ก็โอเคในระดับระดับหนึ่งเนาะ
Tournez à droite.
พี่น้องแคมป์นี้ยังอยู่ในโคกคักบัดนี้ อันนี้คืออยู่ใน อันนี้อยู่แล้วจ้ะ เฮีย เฮีย ห่อแล้วทุกคนจ้ะ อันนี้เป็นออฟฟิศนะคะ ตอนนี้ไอก็มาฮอดแคมปิ้งแล้วนะคะ ทุกคนจ้าตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงเย็นแคมป์นี้เป็นแคมป์ที่ประทับใจอีกแล้ว เพราะว่าอะไรรู้ไหม มันบ่ติดกันอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาเจ้าก็เมื่อเอ่อ vacation summer แล้วเนาะ มันก็โดยส่วนมากแล้วก็จะมีแต่คนแบบว่า retire มาพักเนาะ ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ก็จะมาแบบครอบครัวนะคะไอก็จะอยู่นี่ประมาณ สามสี่ วันแล้วก็จะเดินทางไป นอร์เวย์นะคะ ทุกคนตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนั้นก็จะเป็นห้องน้ำเนาะ นี่ค่ะกางเสร็จแล้วไอ้ก็ให้พยายามเพิ่นเอาอันนั้นมาบัง เพื่อที่จะทำกับข้าวนะคะ ทุกคน